ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ ใน Yuzu เวอร์ชัน603 เป็นต้นไปนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องลงตัว Bypass Boot Crash ตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือเข้าเล่นได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกม Animal Crossing ในเวอร์ชัน Yuzu เก่าๆกว่านี้นะฮะ ตั้งแต่เวอร์ชัน590 ถึงเวอร์ชัน ต่ำกว่านั้นนะครับ ก็มันจำเป็นต้องลงตัว Bypass Boot Crash ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้สามารถบูตเข้าไปในเกมได้นะครับ แต่สำหรับเวอร์ชันของ Million นะเวอร์ชันปกติในเว็บไซต์นะครับ คุณจำเป็นต้องลงตัว Bypass Boot Crash นี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันสามารถบูตเข้าเกมได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันตัว เวอร์ชัน603 เป็นต้นไปนะครับ คุณจำเป็นต้องลง ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ คุณไม่จำเป็นต้องลงตัว mod Bypass Boot Crash แล้วนะครับ ก็แค่เข้าเล่นปกติได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับใครที่ใช้เวอร์ชันในเว็บไซต์อยู่นะ คุณจำเป็นต้องลงตัวเวอร์ชันลงตัว mod Boot Crash ตัวนี้นะเพื่อที่จะให้เข้าเกมได้นะครับ จนกว่าตัว PR ตัวนี้นะครับ จะผสานเข้ากับตัวMaster ตัวหลักนะครับ ในตัวMaster เวอร์ชัน Million นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีใน Discord นะครับ ก็ให้ไปติดตามข่าวสารที่นั่นแล้วกันนะฮะ ผมจะไม่ทำคลิปแบบแยกย่อยอะไรนะครับ เพราะว่ามันแค่นิดเดียวเองนะฮะ ไปติดตามที่นั่นได้นะครับ คุณสมบัติในตัวนี้นะครับ มันก็จะใช้ได้แต่เวอร์ชันของ Early Access เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันนี้เป็นต้นไปเลย ถ้ามันมีเวอร์ชันใหม่มานอกจากเวอร์ชัน603 เวอร์ชัน604 05 06 07 อะไรแบบเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย มันสามารถใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชัน Early Access นะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติExclusive นะครับสำหรับเวอร์ชัน Early Access นั่นเองนะฮะ ถ้าใครจะดาวน์โหลดตัว เวอร์ชัน Early Access นะครับให้เข้ามาที่ Discord นะครับ แล้วก็ไปในหัวข้อของ Yuzu นะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ หรือว่าเลื่อนขึ้นไปนะ ถ้าหัวข้อ เวอร์ชัน Yuzu Early Access นี้ดูตามเวอร์ชันตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเวอร์ชันไหนเพื่อนๆก็ พิมพ์นะครับก๊อปรหัสตรงYuzu Early Access ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ ช่อง bot CM นะครับ ไปที่ช่อง bot CM ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสมันลงมาตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เวอร์ชัน Yuzu เวอร์ชัน Early Access แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในเกมให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเข้าได้หรือเปล่าโดยที่เราไม่ต้องใช้ mod Boot Crash นะฮะ กดคลิกขวาที่เกมนะครับ แล้วกด property นะ อันนี้ก็คือ mod Boot Crash นะครับเวอร์ชัน1.2.0 นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ติ๊กนะ คือถ้าติ๊กเนี่ย มันก็คือก็ใช้ mod ตัวนี้แล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ติ๊กให้ดูไง ดูซิว่ามันสามารถบูตเข้าไปในเกมได้หรือเปล่า โดยที่เราไม่ต้องใช้ mod ตัวนี้นะครับ หรือถ้าใคร ใช้เวอร์ชัน603 นะครับ แล้ว ติ๊กตัวนี้ไว้อยู่นะครับ มันก็ยังทำงานปกตินะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมลองไม่ติ๊กให้ดูแล้วกันนะครับ ในส่วนฟังก์ชันอื่น ในส่วน mod อื่นๆนะ ผมก็จะใช้ mod ตามนี้เลยนะครับ mod 60 fps mod fix camera นะครับ แล้วก็ DLC แล้วก็ปิดพวกเงาดำอะไรต่างๆครับแล้วก็เวอร์ชันอัปเดตของตัวเวอร์ชัน 1.2.0 นะครับสำหรับตอนนี้มันมีเวอร์ชัน 1.2.1 มาแล้วนะครับ แต่ว่า mod มันยังไม่รองรับตัวเวอร์ชันนั้นนะฮะ ก็ให้ใช้เวอร์ชัน 1.2.0 ไปก่อนนะครับณตอนนี้นะฮะ โอเค ก็ให้ untick มันไปนะ ถ้าใครติ๊กอยู่ก็ไม่ต้องติ๊กมันนะครับ หรือว่าถ้าใครติ๊กอยู่ก็ติ๊กไปได้ครับ ไม่ต้อง untick มันก็ได้นะฮะ แต่ว่านี่ผมจะลองให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงนะฮะ ก็ให้ทำการกด double click ไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อยนะฮะ อันนี้ก็รอมัน run สักครู่นะฮะ ผมตั้งค่าให้มันเป็น extreme very slow นะ เพื่อที่จะไม่ให้มันผิดพลาดขนาดบูตนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับความเร็วเกมอีกทีเข้าไปในเกมอีกทีนะฮะ ตอนนี้ให้มันเป็น extreme ก่อนนะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดอะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งถ้าคุณปรับเป็น Extreme เนี่ย มันก็จะทำให้บูตเกมช้านะฮะ บูตเกมช้ามากอะ่ะ เดี๋ยวปรับเป็น Extreme แบบนี้ แต่ว่ามันจะแก้ไขพวกปัญหาจุกจิกต่างๆ ได้เวลาเกมมันล่มอย่างเงี้ย อันนี้เราปรับเป็น Extreme นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับอีกทีนึงภายในเกมนะครับ เปลี่ยนจาก Extreme เป็น None อะไรอย่างนี้ หรือว่า High อย่างนี้ อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็รอมันโหลดสักครู่ฮะอาจจะใช้เวลาสัก 1-2 นาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ CPU ของเพื่อนๆด้วยนะฮะตัวเกมเวอร์ชัน 1.2.0 นะครับ เห็นไหม FPS มันจะวิ่งอยู่ประมาณ 10 FPS ประมาณนี้ ถ้าเราปรับเป็น Extreme ถ้าเราปรับเป็น None หรือ High เนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่เกินกว่า 30 FPS นะอันนี้ก็แล้วแต่แหละ อันนี้พอดีผมลง mod 60 FPS ด้วยนะ มันก็เลยวิ่งอยู่ที่ 60 FPS นะครับ ปกติตัวเกมมันวิ่งแค่ 30 FPS นะ แต่ว่านี่มัน hack FPS นะครับ ให้มันถึง 60 นั่นเองนะ ถ้าใครไม่รู้นะครับโอเค นี่ก็อยู่ในเกมแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากExtreme นะครับ เป็น None ปกตินะฮะ เห็นไหม FPS วิ่งพุ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ ลองไปที่ชายหาดดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ใช้ mod อะไรเลยนะฮะ ปกติเลยเข้าเล่นได้ปกติเลย ซึ่งต้องย้ำว่าคุณสมบัตินี้มันใช้ได้แต่เวอร์ชันของ Early Access นะครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชัน Million ในเว็บไซต์เนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้ mod อยู่นะฮะ ประมาณนี้คุณจำเป็นต้องใช้ mod นะครับในการบูตเกมนะ โอ้ จังหวะเสียเลย ก็ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าอยู่ตามบริเวณชายหาดก็วิ่งอยู่ประมาณ 30-40 ประมาณนี้นะครับ พอดี CPU ผมไม่ได้แรงมากนะ มันก็เลยได้แค่นี้นะฮะ ไม่ถึง 60 fps นะครับ แม้ว่าเราจะใช้ mod 60 fps ก็ตามนะครับ อันนี้น่าเศร้าอยู่นะ ผมหวังว่าจะมีเงินสักหน่อยจะไปอัพตัว CPU ให้มันแรงขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Core i7 ก็ยังดีนะ แล้วก็ความเร็วของ CPU ก็ให้มัน 3.4 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้มันโหลดเร็วขึ้น แล้วก็รันเกมได้เร็วขึ้นนะครับ อ๋อ จังหวะเสีย เอาเป็นว่าก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ในเวอร์ชัน 603 นี้นะครับ ก็เพื่อนๆไปลองกันแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ